อันนั้นขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deceit Game ในตำนานที่เราไม่ได้เล่นกันมานานแล้ว และตอนนี้ผมเป็นผีครับทุกคน
ทุกตาเลยเหรอ
ดีอยู่แล้วคนดีครั้งแรกเป็นคนดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอหยิบเกาะก่อนเลยนะฮะผมเป็นผี
เออเพื่อนผม
จริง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 เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับเออไม่ใช่
กับพิกแมนครับ
ไม่ใช่
สายโท
ใครครับ
กูนี่หว่า
นี่หว่าโทษที
ใครครับใครครับใครครับ
ใครอ่ะใครอ่ะ
เกียรติศักดิ์สายโทเหรอโทษทีโทษที
กิน กินเลือด
ใครแปลงร่างอ่ะ
ผมกินเลือด ผมกินเลือดแล้วผมไป
ฮะมีคนแปลงร่างแล้วเหรอ
ผมกินเลือดแล้วผมไป
อ๋อยังเหรอยังเหรอ
เฮ้ยคนดีเราคนดีสามคนเลยว่ะทำไงดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปั่น
เฮ้ยเดี๋ยวกูพังฟิวได้ปะ
แต่หนูอยู่
เอาดิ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 
เฮ้ยทำไมทำไมพังฟิวทำไมอ่ะหนูอยู่ไหน
เอาดิเอาดิ
หนูอยู่ข้างหลังพี่ข้างบน
หนูอยู่ไหนไหนอะ
ผมเป็น
ต้องหยุดก่อนแล้ววิ่งไป
ไหนอันนี้อันนี้ใครบัวตองอ๋อบัวตองเฮ้ยทำไมบัวตองมีอะไรอ๋อบัวตองมีเกาะ
เอ๊ะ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 ถุงเลือดถุงเลือดหายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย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  ตรงนี้มีถุงเลือดหายผม report ครับผม report ครับผม
นี่นี่นี่
report ครับผม report ครับถุงเลือดหายครับ
นี่นี่นี่ นี่ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ยังไม่ได้ไปทางนั้นนะแต่แต่พี่พี่ชาย
ตรงนี้ครับใครครับ ใครใครใครไม่อยู่ในหมู่เราใครไม่อยู่ในหมู่เรา
พี่ชายวิ่งมาทางนี้นะแต่พี่ชายวิ่งมาทางนี้นะ
ใช่พี่จ๋าวิ่งมาทางนี้เพราะว่านี่อยู่ข้างบน
มึงฟังมึงฟังกูนะ มึงฟังกูนะ มันมันอยู่มันอยู่ข้างกล่องเกาะแล้วมีเกาะสองคนมึงเลือกเอาเลยจะเอาใครเนี่ยกล่องเกาะ
อ่ะ
ผมเดินผมเดินอ้อมไปจากทางไอ้นั่น
กล่องเกาะอยู่นี่อ่ะ
แล้วนะเว้ย
นี่อันนี้อันนี้วิเคราะห์จาก
ทางทางไหนทางไหน
จากนี่นี่จากของในแมปเลยครับนี่ครับมีเกาะ
เออ จริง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 
ผมผมบริสุทธิ์ใจครับติดเครื่องติดตามผมกูไปหาไฟฉายก่อนไอสัตว์ยังไม่มีไฟฉายเลยโมเด
สองอัน
แน่นี่
โม
หยุดหยุด
อันนี้
นี่
หยุด
นี่
หยุดหยุด
กันละ
ผมยอมให้ติดเครื่องติดตามครับแต่ผมต้องมีของเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ตีฟหยุด หยุดผมขอติดก่อนผมขอติด
อะไรอ่าติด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 อ่าติดเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ง
ว่าไม่ไม่น่าไว้ใจทั้งคู่อ่ะ
เดี๋ยวผมขอเอาของป้องกันตัวก่อนผม
ใช่เพราะว่านี่เห็นเห็นหลังพี่จ๋าเดินมาทางทางเลือดเนี่ยแหละเพราะว่านี่อยู่บนนี้เอากล้อง
อ่ะแล้วทำไมถึงไม่ใช่หนูเพราะว่าเมื่อกี้พี่อยู่ด้วยกันหมด
อุ้ยแต่ว่าพี่จ๋าไม่ได้กินนะไหนไหนเลือดเลือดอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
ข้างล่างพี่
อย่างเงี้ยอนันต์ก็คนดีนะพูดถึงอะ เฮ้ย
นั่นแน
ต้องให้อนันต์พูฟเราให้ได้คุณผู้ชม
่ ผีคู่รักหรือเปล่า
เนี่ยข้างล่าง อ้าว
ผีคู่รักหรือเปล่า
พี่ไปไหนแล้ว
นี่ไงน้องชายพี่อยู่นี่
ไม่ถ้าผีคู่รักป่านนี้เลือดตรงนี้หายไปแล้ว
อ้าว ไม่ไม่ผมไม่ได้หาพี่
อ้าวมึงหาใคร มึงหาใคร
ผมหาพี่อันผมจะพาพี่อันมาดูเลือดผมนึกว่าพี่อันเดินตามมา
นี่นี่อยู่ข้างบน
อ๋อ
อยู่ไหนอะพี่อันอยู่ไหนอะ
ปากก่อน
ข้างบนข้างบน
นี่นี่พี่แมนหันมา
ปากก่อน ตั้งโซน
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ตรงนี้พี่
ผมจะตั้งโซน
เนี่ยตรงเนี้ย
ผมจะจุกทางนี้
อุ้ยถ้าถ้าตรงนี้พี่จ๋ามีโอกาส
อือ
อ้าว
ทำไมถึงเป็นพี่ล่ะ
เพราะว่าเพราะว่านี่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ไม่ยังไงมันก็ต้องเป็นพี่หรือไม่ก็บัวตองเพราะมีเกาะอยู่สองคน
ก็มี ใช่เพราะพี่ พี่วิ่งมา พี่วิ่งมาแค่ทางนี้
ใช่ใช่มีโอกาสเพราะว่าพี่จ๋าวิ่งมาทาง
พี่วิ่งมาจากทางที่ไอเนี่ยทางที่เลือดหายอ่ะ
กู ไม่กูวิ่งจากริมน้ำนะเว้ยแล้วก็ไปรวมกลุ่ม
เลยเอ้ย
เอ้า
มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสจริงๆ
ไอ้เหี้ยแล้วก็กูอะมะเขือไม่ใช่ละไอ้สัตว์กูโอ้โหไอ้สัตว์เกาะกูหายชิบหายแล้วมะเขือผี
ยากแล้วพี่ชาย
มะเขือเป็นผีมะเขือเป็นผียากแล้วว่ะน้องชายเอาไงน้องชายต้องเล่นน่ะ
ได้พี่เล่นให้
โอเคโอเค
ซ่อมฟิลไปก่อนพี่ phase แรก
โอเคโอเคได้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 
รอเล่น phase สองเลย
โอเคเฟสสองเดี๋ยวให้พี่เป็นผู้บริสุทธิ์ให้ได้นะน้องชาย
อ่าได้พี่เดี๋ยวผมไล่จับให้
โอเคโอเคจัดไปไปต่อไปต้องให้พี่แมนเล่นเพราะว่าเรามีข้อสงสัยแล้วเราต้องแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องให้ได้เฮ้ยนี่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 เครื่องสแกนเครื่องสแกนเครื่องสแกนครับเครื่องสแกนยังไม่ได้ต้องอีกสามสิบวิเดี๋ยวเอาไฟฉายก่อนเฮ้ยไฟฉายไม่ใช่กล้องถ่ายรูป
เอ้ย เก็บได้ไหม เมื่อกี้ไม่เมีผีแปลงร่างเลยใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่ใช่ไม่มีผีแปลงร่าง
ใครโดนเครื่องติดตามผี
แล้วนี่มาพร้อมกับพี่จ่ากับบัวตองสองคนเลยอ่ะเขาอยู่ด้วย
สแตนเอ้ยมะเขือ standby รอปะล่ะ
อ่ะ
กัน
พี่กับบัวตอง
ใช่
มาซ่อมทุกคนเลยตามเมื่อกี้เนี่ยไม่มีใครไม่มีใครแปลงร่างไง
ใช่ใช่ใช่ไม่มีใครแปลงร่าง
ไม่มีใครนี่เนาะ น่าจะสแกนใครน่าจะไว้ใจ
แต่พี่จ่าโดนพี่จ่าโดนแท็ก
เพราะเพราะมันโดนสงสัยไงเลยไม่แปลง
ใคร
เออ
ร่างไม่ไม่ไม่นี่ไง
น่ะ แท็กก็โดนมันจะแปลงร่างได้ยังไง
จริง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอ่
อ๋อ
เอ้ย
าเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยว
หรือหรือว่าเขาไม่ได้เป็นจริงๆวะ
เก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บก็แน่จริงก็เก็บมาสแกนผมแค่นั้นแหละ
ตอนพี่เดินไปพี่เห็นใครบ้างล่ะ
พี่เดิน
ก็ยืนกันสามคนอ่ะอันพี่เขือยืนกันสามคนอ่ะ
พี่เดินไป เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามา
มึงสแกนเลยถ้าพี่จ่าไม่เป็นอ่ะสแกนยิงโบตองทิ้งจบ
อ่ะมาเอาเดี๋ยว เอาเลยอ่ะ
ต้องไม่ได้เป็นต้องไม่ได้เป็นแล้วสแกนตองแทนมาเร็วสแกน
เฮ้ย
ยังไง
มึงเชื่อกูปะ
ยังไง
ไม่ได้เป็น
อ่าอ้าวเอาแล้วเอาแล้ว งั้นอย่างนี้ก็
เล่นน้อยคอยนานอีก
อย่าง
พี่จ่า
เรียบร้อย
แล้ว
หรือเปล่าอ่ะ
อย่างนี้ก็เคลียร์นะครับอย่างนี้ก็เคลียร์นะครับ
ไม่พี่ผมไม่ได้เป็นผมผมเดินกับมะเขือตลอดพี่
ผมอย่างนี้เคลียร์ อย่างนี้เคลียร์เลยครับอย่างนี้เคลียร์เลยเหลือผีตัวเดียว
โอเคโอเค
อ่ะอันนี้พี่ใส่ร้ายผมนะ
ไม่ไม่ใส่ร้ายแต่ว่าแค่แค่
เหลือผี
อันนี้พี่ใส่ร้ายผมนะ
สงสัยเออ
เหลือผีตัวเดียวเฮ้ย
เหลี่ยมกันเยอะ
อ่ะ
ตามแผนตามแผน
อ่ะ
อันนี้พี่ใส่ร้ายผมนะ
ตามแผนตามแผนคุณผู้ชมตามแผน
อยู่ด้วย งั้นอยู่ด้วย
โอเคพี่
เฮ้ยผมผมเก็บไฟฉายอยู่นะครับผมไม่น่าสงสัยนะครับ
ได้ไหมนะ
ตามแผนเลยเหยียบปุ๊บพิกแมนตามแผน
มีสองอย่างให้กลับ
มีลูกซอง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 
กลับตลปัด
ตามปุ๊บเลย
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
คือเทพเทพจ่ากับไอ้กูแดกกูอะ
ตามติดชีวิตเลยอ่ะ
ไม่ได้เป็น
ผมถือกล้องถ่ายรูปนะ
ไหนใครใคร
ถือไป
ผมถือ
มีลูกซองใครมีลูกซองถือมาถือ
อ่า
มี
มาถือมา
มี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 
อ่าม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 า
โอเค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 
ใครใครเป็นกิลเลอร์โชว์หน่อยอะใครเป็นกิลเลอร์โชว์หน่อยใจใจหน่อยที่อะ
มามา
โอ้โหใจใจหน่อยอ่ะ
นี่ไงกดแล้วกดแล้วมันมันมันกินไม่ได้
เออใจใจหน่อย ใจใจหน่อยใจใจหน่อยกินกินให้ดูหน่อยเนี้ยใจใจ
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยบัตรดิ้
หน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
งบัตรอะไรสักอย่างไงแต่มันกินมันดื่มไม่ได้
นี่ดิ้งบัตรไงดิ้งบัตรไง
ฮะมันขึ้นด้วยเหรอ
เออขึ้นเดี๋ยวดิ้งบัตรเดี๋ยวดิ้งบัตร
มันไม่มีขึ้นดิ้งบัตร
เฮ้ยแต่ผมไม่มีเกาะอ่ะเดี๋ยวผมไปหาเกาะ
นั่นแหละกินเลือดหรือเปล่า
ค่ะส่ง
อะไร
สงสัยสงสัยผมเดินตามมาเลยครับถ้า
นั่นแหละ
มาเอาเฮ้ยแต่สแกนแล้วเขาไม่เป็นแต่สแกนแล้วเขาไม่เป็น
สงสัยผมเดินตามมาครับ ถ้าสงสัยผมผมเดินตามมาเลยครับ
โอเค งั้นก็ในหมู่เฮาเนี่ยแหละที่คน
ในหมู่เราเนี่ยแหละ อีกคนนึงอ่ะ
<laughs> ในหมู่เฮา
ต้องให้พิกแมนเล่น น้องชายเอาไงน้องชายจะเล่นหรือจะให้พี่เล่นถ้าถ้าตามเนี้ยน้องชายต้องเล่นชิบหายแล้ว โอเคสวยน้องชาย ถ่ายรูปผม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 เดิน ผมเดิน ผมเดินผมเดินผมเดิน โอเคโอเคทำสวยทำสวยน้องชายตายปะตายปะมีคนตายปะ
คิดว่าตายหนึ่งนะพี่
เฮ้ยสวยสวยอันนี้ตายเลยปะคนนี้ตายคนนี้ตายสวยสวยสวย
คนนี้ตายพี่
โอเคสวยเลย
ที่เหลือพี่เล่นนะ ผมหมดละ
โอเคได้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 ตกลงตกลงเดี๋ยวพี่จะปั่นว่าพี่แมนเป็นคนถือลูกซองที่อยู่กับพี่เมื่อคืน ไอ้เหี้ยใครวะ
ชิบหายละ
ใคร
อันนี้เข็มตายปะเนี่ย
ชิบหายละมันมีคนอยู่กลุ่มเดียวกันเมื่อกี้
ใคร
ใช่
แล้วมันมีคนแปลงร่างในกลุ่มเลย
เอ้า อันนี้เข็มตายคุณผู้ชม
ใช่ใช่มีคนไปแล้วในกลุ่มมีมีนี่มีพิกแมนมีมี
ใคร ใครใครเมื่อคืนใครเมื่อคืนใคร
No one's going to
มีสี่คนนะพี่
มี มี
แต่
ผม
สี่คนเลย
ว่ามันเฮ้ยแต่แต่ว่าเมื่อคืนนะผมถ่ายรูปหมดฟังนะฟังนะผมถ่ายรูปหมดแล้วมีคนหนึ่งคนที่อยู่กับผมถือลูกซองแล้วไม่ได้แปลง
ผมมะเขือ
ผมหรือเปล่าเพราะผมถือลูกซองยิงหมดเลยยิงหมดทุกนัดเลยยิงทุกตัวเลยผีอะ
ร่างถือลูกซอง ใครใครมีลูกซองบ้างตอนเนี้ย
ผมมี
ผมเพิ่งใช้หมดไปเพิ่งเก็บมา
ใช่
ตอนนี้เราเหลือกี่คน
ผมผม
เหลือสี่
ผมเหลือพี่ชายผมเหลืออีกสองนัดเนี่ยลูกซองอ่ะ
เพราะว่าเมื่อวานผมยิงหมดเลย
สองนัดสุดท้าย
ผมมีเข็มตายผู้ชม
ผมเหลือสองนัดสุดท้ายอ่ะ
ตาย เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้
อ่
ว
พี่ชายยิงเลย
า
ชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา
เห็นไหมบอกแล้วว่าอ่านกับพิกแมนนะไม่มีเอ้ยไม่ใช่พิกแมนกับพี่จ๋าไม่มีใครเชื่อ
ชุบขึ้นมา หนูหนู หนูมาดูนี่หนู หนูหวีถาดคุกกี้มาดูนี่ครับนี่โอ้โห
ไม่มีใครเชื่อ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไม่มีใครเชื่อเลย
อะไรพี่ชายลื่นลื่นนะพี่ลื่นคอ
เรื่อนคอ เรื่อนคอจังหวะนี้
ทำไมไม่มีใครเชื่อเลย
ถือว่าคอมโบกันดีครับผม เรื่อนคอเลย
จริงถ้าเล่นตามความรู้สึกกูได้ฆ่าแล้ว
บัวตองรับจบป่ะอันเนี้ย
ว่าทองแล้วจับอ้อเธอหวานเจี๊ยบ
แต่คือจ่าแม่งเดินมาทางนั้นจริงๆเว้ย
ใช่เพราะว่านี่อยู่ข้างหลังอ่ะ
ตานี้เราเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องเราก็ต้องคอยแฮ็กเพื่อเอาเกาะแล้วก็หยิบเกาะไป
ตรงไหน
มาผมมีเกาะแล้วเดี๋ยวตานี้ผมจะเป็นนักสืบผมจะสืบครับผมจะสืบว่าใครเป็นผีนะฮะทุกคนไม่สามารถที่จะลอดสายตาผมไปได้นะครับเดี๋ยวเอาไฟฉายก่อนไฟฉายนี่ของดีไฟฉาย
Armored up. ได้ยินเสียงกินเลือดอยู่ใกล้ๆหนู
ตรงไหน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 ชั้นหนึ่งหรือชั้น
หนู
ตรงไหน
สอง
อยู่กลางโถงอ่ะหนู
ตรงไหน
อยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหนครับเอ้ย
อยู่กลางโถงอ่ะ
กลางโถง
อันนี้คืออะไร
ตรงไหนอ่ะ
กลางโถงอันนี้ใครอ่ะบัวตอง
ชั้นล่างชั้นล่าง
ชั้นล่าง
เมื่อกี้หัวหยิกๆฟูๆ
ชั้นล่างกลางโถง
ชั้นล่างกลาง
เดินผ่านหนู
หัวหยิก
โถง
บัวตอง
หยิกฟูฟู
อ่า
ฮ่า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 
ไม่ไม่นี้ไม่รู้
เอ้ยเอาออกก่อนเลยเปล่าเอาออกก่อนเลยหรือ
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไม่ใช่
เปล่า
ไม่
คุณบัวตองคุณมีอะไรจะแก้
เดินมาก็เจอตาย
ได้ยินเสียงกลืนเลือด
ต่างในชั้นศาลไหมครับผมฟังคุณอยู่
ชั้นชั้นนี้มันไม่มีเลือด
ชั้นนี้ไม่มีเลือดแล้วแล้วรู้ได้ยังไง
อ้าวอ๋อ
อ้าวอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ
เออเออ
เรียบร้อยดิ
เปล่าอ่ะ
โปแล้วโปอีกเหรอ
มันจะมาฆ่าเราตอนกลางคืนมันจะมาฆ่าเราตอนกลางคืนผมเรียบร้อยไปไอ้คนชั่วคนชั่วคนไม่ดีคนเลวหนูหนู
หนูได้ยินเสียงกลืน
เอ้ยโอเค
อ่าไหนไหนแล้วเลือดอยู่ไหนเลือดเลือดที่หายไปอะตรงไหน
เลือดอ่ะ หนูไม่รู้หนูอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะเลิศถุงไหน
หนูอยู่ตรงนี้แล้วหนูได้ยินเสียงดังกรึบเลยอ่ะอยู่ตรงเนี้ยอยู่แถวๆเนี้ย
อ่ะกรึบเลยใช่ไหมกรึบกรึบเลยแบบชื่นใจ
ใช่ กรึบเลย ใช่
หาซิว่าเลือดถุงไหนมันหาย
อ้าวจริงๆ
นี่ไงผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วนี่นี่นี่ข้างบนข้างบนหายพี่ข้างบนหายนี่นี่นี่
อ่านี่ไง
อ๋
ข้างบนหายเหรอ่ะ
ใช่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 
อ
เอาถ้าแสดงว่าไม่ใช่บัวตองอะสิ
อ้าวอย่างนี้บัวตองก็ไม่ใช่ อ้าวชิบหายแล้วเหรอคะคนบริสุทธิ์
อ้าว
อ้าว
อ้า
แสดงว่า
ว
ว
หรือว่าคาริฟิก
หรือว่า
หรือว่ารีบโหวตรีบโหวต
หรือว่า
หรือว่า
เหลือเกินรีบโหวตเหลือเกิน
หรือว่า
หรือว่ารีบ
บัว
ไม่
โหวตเหลือ
ตอง
ได้โหวตนี่ไม่ได้โหวตเลยนี่ไม่ได้
เกิน
บัว
โหวตเลย
บัวตองเป็นคนบริสุทธิ์บัวตองเป็นคนบริสุทธิ์
อ้าว
พี่จ๋าแน่ๆเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้
หรือว่า
หรือว่าเออ
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พ
เออี่
เฮ้ยเขาหายไปคนเดียวด้วยเขาหายไปคนเดียวด้วย
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนอย่าอย่าอย่าบัวตอง
อ่าหายไปคนเดียวเรียบร้อย กูเลย ว่าเนี่ยคนที่เริ่มคนคนที่เปิดอ่ะคือคนเป็นเว้ยจีแพ้แพ้รับบาปแล้วไง
บัวตอง พี่ขอโทษจริงๆ
ไม่ไหวไม่ไหว
ใช่หนูแค่บอกว่าบัวตองหัวฟูฟูเดินผ่าน
ไอ้ปีเป็นไรปีเป็นไรปี
มีกล้องเพื่อนมีกล้องมีกล้องมีกล้อง
เอง
บัวตองบัวตอง
ใช่เหรอ
แต่ว่าข้างล่างมีเลือดนะ
ยกโทษให้พี่ด้วย
เดี๋ยวกูจะอยู่ตรงเนี้ยเพื่อน
โอเค
กูจะไม่ไปไหน
เฮ้ย
เรา
เฮ้ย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 
เอออยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ไปไปไป
อยู่ด้วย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 
ไปไป
ชิบหายแล้วผมไม่ใช่อ่าทำงานทำงานใครใครหยิบฟิวผมจะเดินตามเปิดเดินตามใครหยิบฟิวคนถือคนถือกล้องคนนี้ถือกล้องเดินไปเดินมาผมคิดว่าเป็นหนูวีทาดคุกกี้แน่ๆใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าบองตัวจะเป็นผีจริงๆวะอ่ะเดินตามผมเดินตามแท็กคนนี้ คนนี้ถือกล้อง <laughs> ตอนกลางคืนคนคนทำงานคือคนดีผมอยากรู้ว่าคนนี้ใครวะคนนี้คนดี คนนี้คนดีครับใส่ฟิวใส่ฟิวแล้วเดี๋ยวเราจะไป map ต่อไปกันประตูจงเปิด อ่าเฮ้ยเฮ้ยคืนนี้เนี่ยมันโล่งโปร่งสบายเหมือนผ้าฝ้ายธรรมชาติจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไม่กล้า
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้สแกนดิสแกนดิสแกนดิเดี๋ยวผมเหยียบให้เลยขอคนที่แบบไว้ใจได้หนึ่งคนอะสแกนเลยใคร
เฮ้ยใครสัก
แค่สแกน
แบบขาวสะอาดผุดผ่องที่สุดอะอันนี้
ผมสะสะอาดสุดๆแล้ว
เอาโหวตดิโหวตดิโหวตดิเอาโหวตโหวตโหวตดิ
อ่า
อ่าเหยียบให้
โหวต
อ่า
อ่ะ
อ่ากูเหยียบให้อ่ะกูช่วยเหยียบอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวผมเหยียบให้ผม
อ๋อ
ก่อน
เหยียบให้ผมเหยียบให้
สามสิบวิสามสิบวิ
ก่อนหน้านี้ใครอยู่ข้างบนบ้างอะ
อ่ะ
ไม่มีนะพี่
ว่าข้างบนโดน
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่
กินอะ
ผม
ไม่ไม่
ตอนตอนบัวตองอะ
ผมมาอยู่ข้างล่าง ผมมาอยู่ข้างล่าง
ผมอยู่ข้างบนตอนอยู่บัวตอง
แล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าบัวตองอยู่ไหน
บัวตองอยู่ข้างล่างไงหมายถึงว่าตอนที่ใช่ใช่ใครอยู่ข้างบนตอนที่นี่บอกว่ามีกินเลือด
ตอนตอนโดนโหวตใช่ไหมตอนตอนโหวตใช่ไหม อ่ะผมผมอยู่ข้างบน
อนุภาพอยู่ข้างบน
ไม่แต่ตอนที่พี่กินเลือดผมอยู่กันสามคน
ผมมาอยู่ข้างล่าง
ไอ้คุณรู้สึกว่าไอ้อนุภาพแม่งเป็นแน่ๆเลยอนุภาพแม่งเป็น
อ่ะงั้นงั้นงั้นเก็บงั้นเก็บมาสแกนผม
อ่ะ อัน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 หนูหนูหยิบเลยหนูหยิบหนูหยิบ
เออแต่อันอันก็พี่อันก็พูดนะ
หยิบหยิบตรงไหนเหรอ
ไม่ไม่พี่หวีเจอเป็นคนเจอบัวตองกูผม
อะไร
มั่นใจมะเขือว่ะ
หนูหยิบหนูหยิบ
เออเขาเก็บเลย
อ่ะหยิบหยิบไปหยิบไปอ่ะมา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 
กูกูว่าแปลกๆละไอไออ่านไกลเขื่อนเนี่ยกูว่าแปลกละหยิบสิ
อ่ะอ่ะอ่ะหยิบมาดิ
อ่ะหยิบเลยอ่ะ
หยิบหยิบไงอะ
กด หยิบอี
กด E กด
อีอี
E พี่
อ๋อได้แล้ว
โอ้โห อ่ะหนูจะสแกนใครหนูสแกนใครเร็วๆ
อ่ะสแกน
พี่จ๋า
อ่าสแกนพี่
เขามั่นคงว่ะ
เอา
สแกนสแกนมะเขือแล้ว
เร็ว จะหมดเลยทีจะหมดแล้วเนี่ย
ยังไง
เฮ้ยไม่ใช่
อะไร
เฮ้ย
แล้วว่าไม่ใช่แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อะไร อันอันอันกับมะเขือ
ไม่ใช่แล้ว
อันกับมะเขืออันกับมะเขือวอดไออันก่อนไออันดาวไออันดาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็น
เอา เอาชิบหายแล้ว
ปวดใครพี่
พิกแมน วอดมะเขือวอดมะเขือวอดมะเขือ
มะเขือใช่เหรอพี่ไม่พี่มะ
ใช่
ผมว่าพี่หวีเขาตื่นตูมเกินพี่ไม่ใช่หรอก
ไออันไก่มะเขือแน่นอนกูร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ผมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่เพราะผมแท็กพี่อยู่พี่ผมแท็กพี่ตามตัวตลอด
เอ้ยพี่ชายผมได้ พี่ชายผมได้เสียงเลือดพี่
เพราะว่าพี่อะพยายามจะเอาคนออกเว้ยพี่โหวตบองตัวเร็วมากอะเร็วสุดๆอะไม่ถามไม่ไถ่เลยอะ
จริงจริง ตรงนี้จริงตรงนี้จริง
เอาล่ะ
เฮ้ย
เอาล่ะ
ตำรวจอ่ะมันต้องทำงานรวดเร็วน้องชายใครจะทำงานช้ามันไม่ได้
จริงจริง
กูตายกูตายคืนนี้กูตายคืนนี้กูตายแน่ๆคืนนี้กูตายแน่ๆ เย็ดแค่ไอ้เหี้ย นั่นไงชัดเลยผียังอยู่ เสียงผู้หญิงตายเดี๋ยวเฟสต่อไปผมต้องไปหาเข็มตายผมได้ยินเสียงผี โอ้ยโอ้ โดนฟาดเขาให้ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินโอเค ใส่ฟิวโอ้โห แม่งวนเครื่องฟิวเลยมันเนี่ย บ้าบอคอยพวกเดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยมีคนสู้ผี มีคนสู้ผีมีคนสู้ผี ไปไปไอ้ผีมึงกับกูมึงได้เห็นดีกัน
ชี้เมื่อกี้ผีแม่งจะแดกกู
มึง มึงกับกู
พี่ชาย
ได้เห็นดีกัน มาใครเป็นคนยังเหลือมันอยู่ตรงนี้
พี่ชายผมกำลังไป
มัน มันอยู่ตรงนี้เร็วเร็ว
มาถึงมึงยิงเลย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 
เร็วเร็ว เร็วเร็วอ๋อไอสัตว์ผีสอง ไอ
พี่ชายมันจบแล้วพี่
ทีหนึ่งไม่ไหว
ไอ้
ฉันขอตั้งใจ
ฉันเต็มใจ ขอเป็นแก่ผี
<laughs> ขอเป็นแขกที่มาที่เพื่อน
ผีสอง
สอง
มาที่เพื่อน
ยอมเป็นคนสำรองตลอดไป ไอ้
มาเร็วเพื่อน
ที
มาเด้อมาเด้อ
หนึ่งให้เขา
มาเด้อยิงเพื่อน
ขอผีสองให้ฉันจะได้
แซ่บแซ่ บ
ไหม
อันนี้
ไอ้เหี้ย
อันนั้นนี่
อันนั้นแน่
ผีหนึ่งไม่ไหว เฮ้ยไอตานี้ไม่ได้มีผีสองตัวนะมีผีสามตัวนะตาเนี้ย ไม่ได้มีผีสามตัวเว้ย
เฮ้ยจุจุจุ
เนี่ยถุง ถุงแรกไอ้แวนถุงแรกกูแดกปุ๊บแวนบอกใครดินใครกินใครกิน
เหี้ย แล้วหันมาหาเบอร์ตองแล้วไม่ถามใครเลยเหี้ยเบอร์ตองแม่งโดนก่อน
มันได้ยินเสียงอ่ะ ก็เห็นหัวฟูฟูเดินผ่าน
มาตื่นมาพร้อมกับพบว่าเราเป็น
รู้ได้ไงว่าคนดีวะ
รู้แต่เริ่มเกมแล้ว
คน ดี
หมด
ดีอ่ะ
ลุยคนดี ผมจะ เอาเอาเฮ้ยโอ้ยกล้องกล้องกล้องอันนี้ดี
Impostor
ได้ยินได้ยินเสียงกินเลือด
ผมชอบ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่หรือ
เอาเลยเหรอ
เอาหัววันเลยหรือ
เปล่า
เอาเลยเหรอ
เปล่ากินเองหรือเปล่า
ใช่ใช่เลยเหรอ
เอาหัววันเลยเหรอ
มาถึงก็เอาเลยเหรอ
เราอยู่กับพี่จ่า
ไหนตรงไหนตรงไหนบนตองไป
ยังไงมองตัวไหนขอ information หน่อยสิ
แรกเดินมาอยู่ตรงนี้ ตอนแรกเดินมาอยู่ตรงนี้แล้วทีเนี้ยได้ยินเสียงกินเลือดแต่ว่าไม่รู้จากไหนแต่ว่าได้ยินตรงเนี้ย
เยอะ
ก็น่าจะจากที่เดิมข้างบนแน่เลย
ตรงนี้ไม่อันตรายวะ
ไม่พี่ผมอยู่ข้างบนไม่มีใครเกิดกับผม
ไม่ผมผมก็อยู่ข้างบน
นี่นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
ตรงไหน
เดี๋ยวขอดูเหลี่ยมเดินก่อนนะ
เฮ้ยถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้ผมขอเอาไฟฉายก่อน
อยู่ตรงไหนวะเหลี่ยมเดิม
กูว่ากูว่าตา
เหลี่ยมเดิม
กูว่าตาเนี้ยนะหัวมีสีมีกลิ่นว่ะเพื่อนกูมี
ป่ะ
หัวมีสีมี
หัวมีสีมึงดีๆนะหัวกูก็มีสีนะ
หัวกูก็มีนะเพื่อนนะ
หัวมีสีเหมือนกันนะแต่ชีวิต
แต่หัวกูไม่มีทรงเลยวะ
ถึงชีวิตจริงจะหัวโล้นแต่ในเกมหัวมีสีนะครับ
เพื่อนเพื่อนขอของโกหน่อย
กูใส่ก่อนเฮ้ยโอ้โหรูทไปหมดแล้ว
ไม่ไม่น่าใช่พี่จ่าถ้าถุงแรกนะเลือดถุงเมื่อกี้ เพราะว่าพี่จ่าเดิน
งั้นอย่าง
ไม่รู้
ทาง
งั้นอย่างงี้อัน
ผมอยู่ข้างบนน่ะ
งั้นอย่างงี้อันไม่ใช่ผีเพราะว่าอันอันสืบอันเป็นนักสืบ
<laughs> เป็นนักสืบ
ผมไปสืบมาจากลายเดินมันน่าจะเป็นแบบคนที่มาอีกฝั่งหนึ่งคนละฝั่งจากผมไง
ผมผม
ซึ่งมีสองคนคือพี่อันกับพี่จ่ายไงมาจากตรงนั้น
ผมจะดูผมจะดู ผมจะดูผมจะดูเลือดถุงนี้มีใครกินไหม
ไม่ไม่แต่เอาถ้างั้นก็พี่จ่าเหรอ
อ่ะ
เพราะว่านี่
<laughs> เรียบร้อย
นี่ อีเอาของอยู่
เอ้า
อ่ะ
อ่ะรอบรอบแรกเขาบอกเอาเฮ้ยโล่งใจโล่งใจแล้วได้คนภูไพ่
ไม่ ไม่
เพื่อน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 มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ไม่ เอ้ยไม่ไม่
ว่าว่าว่า
บัวตองแปลกๆนะบัวตอง
มะเขือก็พี่จ่า
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
บัวตองแปลกๆนะ
อ่าได้ได้อ่า
บัวตองมานี่บัวตอง
ไม่น่าใช่
บัวตองมานี่
อยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าแปลงร่างแดกกูนะเกือบนะ
ไอ้เหี้ยโดนผีไอ้ช่วยด้วยพี่เดี๋ยวผมโดน
เรา
เฮ้ย
ผีลุมพี่ผมช่วยด้วยพี่
เฮ้ย
ทุกคนทุกคนพี่จ๋าเขาพูด
เรา
ไม่ใช่กู
ว่าบัวตองมานี่แล้วก็อยู่กันสองคนน่ะ
บัวตอง บัวตองมานี่ อะไร
เราไม่เชื่อใจแล้วเราไม่เชื่อใจแล้ว
เนี่ยดู ตานี่ผี
เขาหลุดเขาเขาจะกดอีหรือเปล่า
ผีสามอีกแล้วอ่ะ ผีสามอีกแล้วอ่ะผีสามอีกแล้ว ช่วยด้วยอันนั้นเป็นผีอันนั้นเป็นผี ไม่รู้ละ ผมถึงเฮ้ย เชี่ยอันอันแน่เลย อันอันแน่เลยผมว่าฝั่งนั้นน่ะใส่ฟิวก่อน ผีอยู่แถวนี้ผีแปลงร่างอยู่แถวนี้ เดี๋ยวต้องไปหาข่าวจากตาต่อไปแมปต่อไป เฮ้ยเฮ้ยอยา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 ระวังเก็บเนื้อเก็บตัวไว้เจียมเนื้อเจียมตัวเจียมเนื้อเจียมตัวไว้เราอย่าให้ผีเห็นเรา เอามีคนตายชิบหายแล้วมีคนตายอันนี้ใครวะ
แก๊งเราอยู่รอดด้วยเพื่อนแก๊งเราโอเคแก๊งเราโอเค
เฮ้ยใครใครผี
ใช่เหรอ ไม่
ใช่ใช่
ใครผีใครผีใครผีขอข้าวขอข้าว
ไม่พี่ คือ
ไม่ไม่
น่าจะไอ้ภาพ
ใช่เหรอ
ใช่ผมการันตีเลยไอ้ภาพชัวร์
ผมมั่นใจมะเขือว่ะมะเขือแม่งคนดี
ใช่ใช่ว่ากู มึงกับมึงมึงกับกูใช่ไหมที่ฉายไฟยิงด้วยซองด้วยกันเมื่อคืนอ่ะ
ใช่ใช่
กูฉายกูฉายกูฉาย
โอเค เออ
ไม่
เออเออ
คือกูกดกูกดกล้อง
<laughs> กูว่ากูว่าชัดละกูว่าชัดละ
เฮ้ยมึงช้าแล้วมึงช้าแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูก็อยู่ตอนที่มึงฉายด้วยอ่ะ
กูว่าชัดละกูว่า
ไม่มึงฉายเสร็จใช่ไหมแล้วมึงก็มาแปลงร่างหลังกู
เขือเขือมึงมึงไว้ใจกูวะมึงไว้ใจกูวะ
ไม่ไม่มี กูจะไปแปลงได้ไง
มึงไว้ใจกูวะ
มึงแปลงร่างหลังกูตอนตอนที่แบบประตูเปิดแล้ว
แต่ถ้าไว้ใจผมน่าจะไว้ใจสุดนะ
จะไปแปลงได้ยังไง
เมื่อคืนอ่ะ
เดี๋ยวไว้ใจกูปะไว้ใจกูปะเมื่อคืนพี่วิ่งซ่อมไฟให้วุ่นเลยเว้ยน้องชาย
ผมยิงผีลูกซองนะ
พี่ชายผมโดนผีลุมซ้อนไล่หลังสองตัวเลยพี
น้อง่ชายน้องชายมานี่น้องชายมานี่น้องชายมานี่สงสัยใครใครใครสงสัยใคร สงสัยใครสงสัยใคร
ผมสงสัยไอ้ภาพอะพี่
เยียบเยียบเยียบ
ไอ้ภาพไอ้ภาพเลย
เอาดิเอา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 
เยียบอ่ะเยียบ
Guys, let's test who's infected.
เอาเอา
ต้องบริสุทธิ์
ไหนไหนภาพอยู่ไหนภาพอยู่ไหนภาพอยู่ไหน
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างเอาเลย
ไอ้ภาพอยู่ข้างล่าง ขึ้นข้างบนเลยเพื่อน
ไหนวะไออ่านมาวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไง
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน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 หัน
อ่า
พี่อยู่
กลับมา
นิ่ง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 
ไหนอะ
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง
Let's see if they're infected.
ฮ่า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 
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ตัวแดงไอ้สัส
ฮ่าฮ่า
ผมว่าแล้วผมเดาไม่ผิดพี่ชายแปลงร่างหลังผมเลย
ไล่ตัวใครอันอันปะ
ไม่อันอันโดนกินพี่
เอ้าไอ้เหี้ยแม่เมียกูโดนแดกชิบหายเมียกูตาย ที่รัก
แล้วใครแล้วใครยิงมั่ว
บัวตองหรือเปล่าวะถ้าเขือกับพิกแมนเมื่อคืนอยู่ด้วยกันแล้วช่วยกันสู้ผีอย่างนี้ก็บัวตองแล้วล่ะ
เอาวะล่ะพี่
เฮ้ย
กูว่ากูโดนผีลุมแดกวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งดูทรงแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
ยังก่อน น้องชาย ยังก่อนยังก่อนยังก่อน
มันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะเพื่อนจริง
อืม หรือว่าเราเองที่โดนผีลุมวะหรือว่ากูที่
จริง
เฮ้ย
โดนลุมวะไอ้เหี้ย
เออ
ไม่เป็นไร
กูไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้กูอยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวเหงาเหงา
คนเดียวได้ดิเป็นผีอ่ะ
ไอ้เขือมานี่
อยู่คนเดียวได้เหรอ
ขออยู่กับขออยู่กับใคร
อยู่ไหนวะ
ข้างล่างเพื่อน
ก็ได้
ผมอยู่คนเดียวก็ได้บอกตัวคุณไม่ได้มันต้องไปอยู่กับผม
เอ้า
ผม
ขออยู่กับ
I've got the tracker.
คุณอยู่กับผมก็ได้แต่ว่าคุณต้องติดเครื่อง
ไม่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 ผมไม่อยู่กับผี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 
คุณคุณต้องติดเครื่องติดตามโอเคไหมคุณโอเคไหมอ่ะรอเจ็ดวิผมจะติดเครื่องติดตามคุณสี่สาม
I placed a tracker.
อย่ากดวิ่งนะเว้ย
Watch where they go.
มาเลย มาเลย มาเลยจะแปลงเข้ามา จะแปลงร่างเข้ามาเลย ยังไงซ่อมสิซ่อมสิเฮ้ยแน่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 ชิบหายแล้วแน่เก็บเก็บฟิว ยังไงดีๆนะแปลงร่างไม่เอานะกูวิ่งเฮ้ยทำไมไม่ซ่อมไฟเลยวะคุณบัวตองคุณแปลกๆนะครับเนี่ยคุณไม่ซ่อมไฟเลยครับวิ่งตามอย่างเดียวเลยรอประตูแล้วกันผมรอที่ประตูผมจะรอออกเราจะออกไป อนุภาพเป็นผีเพราะเราสแกนแล้วตายไปหนึ่งตอนนี้ผีเหลือหนึ่ง อาจจะเป็นบัวตองหรือเปล่ายังไงบัวตอง
ไอ้ว่ามันแปลกๆนะ
มันแปลกๆนะโดนเครื่องติดตามเลยไม่แปลงร่างหรือเปล่า
บัวตองโดนเครื่องติดตามเลยไม่แปลงร่างใช่ไหม
เอ้า เอ้าก็เราไม่ได้เป็นผีอ่ะเราจะแปลงร่างยังไง
ใช่ไหม ใช่ไหมพูดมา
ไม่คือ
คุณพูดมาคุณโดนเครื่องติดตามคุณเลยไม่แปลงร่างทำไม
ไม่ได้เป็นผี ก็คือไฟมันไม่มีปุ่มให้กด
แล้วทำไมคุณไม่คุณไม่ซ่อมไฟครับผมถาม
ทำไม่รู้ว่าทำไม่เป็นอ่ะ
อ่า
ทำไมคุณไม่ซ่อมไฟคุณทำไม่เป็นหรือคุณเป็นผีหรือเปล่า
ไม่ ก็ไม่เป็นยังไงยังไงยังไม่รู้เลย ก็ติดตามก็ติดแล้วทำไมไม่เชื่อใจ
กดเครื่อง ติด
This trap should help stun those things.
มันมีเครื่องติดตามไง
กดเครื่องติดตามมันเพื่อแปลงร่างไงเออ
มัน มันก็เลยไม่แปลงร่างไงมันหวั่นไง
ไม่เราเรา
ได้หวันร้อยทรงเนี้ย
ไม่เราพี่พี่นั่นแหละพี่ทำทรงเป็นใส่เครื่องติดตาม
นี่ นี่นี่นี่
นี่
นี่เรือผีตัวเดียวมันเล่นยากหน่อยไงพูดถึงอะ
ไม่
ผีมันเหลือตัวเดียวมันก็เล่นยากหน่อยแหละ
set up เลยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
set up เลย
เสียงกินเลือดปะน่ะอึกนึงอะ
ไม่ไม่แล้วคือต้องอยู่กับพี่ตลอดเวลาเลยนะเจ๊
ไม่ ไม่นะพี่ผมไม่ได้ยินเสียงกินเลือดอะไรเลยพี่
ไม่ใช่ใช่ป่ะไม่ใช่
เอ้ยกินเองหรือเปล่าผมเดินกันอยู่สองคนจะมีเสียงกินเลือดได้ไง
ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
เอ้ยเปิดประเด็นนะนี่คุณเปิดประเด็นนะคุณบัวตองนะ
อันนี้เปิดมานะ
ป้าผมผมแค่ถามเฉยๆว่ามีเสียงคนกินเลือดหรือเปล่าเสียงหูผมดีหรือเปล่า
บัวตองอยู่ไหน ไอหมูยิงบัวตองทิ้งดิบัวตองอยู่ไหนวะ
ผมจะไปที่กับดักของผมผมวางกับดักแล้วผมจะไปที่กับดักของผมชิบหายแล้วกูว่าแล้วไง มันต้องให้ดีมันต้องให้ดีมันต้องให้ดี มันต้องให้ดีมันต้อง ดี เอ้ยโดน trap โดน trap เอาดิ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 เออไม่ มาต้องให้ดี มาต้องให้ดี กำลังจะฆ่าเพื่อนแล้วโอ้โหลูกซองยัดลูกซองยัดเนื้อตาย
เฮ้ยคนเดียว
ยังหายแล้วหนึ่ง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 ยังไงครับจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งโอ้รอด
เฮ้ยโอ้โห
รอดตายดังควายควิด
ไม่ทันผมหรอกครับ
บัวตองแอนดีบัวตองแอนดี บัวตองแอนดี
บอกแล้วไม่ผิดไอ้เหี้ยสองคนนั้นแหละ
รู้งี้กูฆ่าซะก่อนที่จะเข้าเฟสก็ดีอ่ะ
อืม
เป็นไงผมบอกแล้วลายเดินแทบจ่ามาจากถุงเลือด
ใช่เหรอ
ใครใครกินเลือดเขาว่า
ถุงแรกเออถุงแรกอะ
ถุงแรกคือใคร
ตองเอง
แล้วก็พูดว่าใครกินเลือดนะ
ถุงแรกใครกิน
ใช่พูดพูดเองเออเองด้วย
กินเองพูดเอง
พูดเองกินเอง
โอ้
ก็ถือว่าใช้ได้ก็ที่ไม่ซ่อมไฟเพราะอะไรเพราะว่ามันแปลงร่างไม่ได้ไง
เขาไม่มี เขาไม่เป็น